ขัวพริกกระเทียมกุ้งก็สุกแล้วมื้อนี้ เอามากินจักหน่อย ว้าว กินข้าวเช้ากินข้าวเช้า เป็นตาแซ่บโพดวะ ละของกินมื้อนี้ก็ส่ำนี้ อื้อหือคั่วกุ้งคั่วกุ้ง อิหยังคือแบ่งจานเนาะ ย่างหนูกินข้าวไหม กินข้าวนำกันมื้อนี้ มาเด้อ เอิ้น เอฟ ซี มากินข้าว แซ่บแซ่บแซ่บแล้วกับข้าวโอ้โหกุ้ง ซิมเหมือนกัน อื้อหือ สุดยอด แซ่บ แซ่บสุด แซ่บ ข้าวไปติดคอ ว้าย ว้าย แซ่บ กินข้าวแต่เช้าโพดว่ะ คั่วพริก กุ้งกระเทียม กินไม้แซ่บหลาย อีนางอย่าลืมโทรศัพท์ให้พี่เขาหน่อยนะลูก สงสาร ขี้ลืม รู้จิตไหม สงสารคนขี้ลืมอ่ะ ทั้งผัวทั้งเมียเลย งงมาก <laughs> บอกให้ตื่น ตื่นเผื่อเวลาไว้หน่อย ก็ไม่เอา จะตื่นตรงเวลาเป๊ะๆ ต้องเผื่อเวลาไว้บ้างเผื่อเราจะลืมโน่นลืมนี่ใช่ไหม เอาเนี่ย
เอาไว้เลย
ลืมอย่าลืม วิ่งปื๊ดหนึ่งน้ำมัน อะไรเนี่ย
ข้าว
ข้าวอะไร ยังไม่ได้ตักผ้าเลย เอานี่นี่นะ กล้วยนมเปรี้ยว
ไม่ได้เอามา
เออ
เมื่อคืนลืมไงเพราะว่านี่เนาะ
เออก็วันนี้เอามังอะ ข้าวอะไรเนี่ย อ้าวสาวๆหรือลืมใส่เป๋าไปเลยลืมมัน
เดี๋ยวสิ หนูกำลังจะเอาใส่กระเป๋าเนี่ยใจเย็นๆ
เอา กำลังถ่ายคลิปเร็วแล้วเนี่ย คลิปนี้ยาวหลายนาทีแล้ว พอมั้งแค่นี้แหละมั้ง